Zensei คะทำอะไรคะ
หาเงิน
ใช้มือถือหาเงินในออฟฟิศได้เหรอคะ
ได้ดี อยากรู้วิธีไหมไปดูกัน go โหลดแอปนี้มาเลยเลน เลื่อนลงไปข้างล่างนะ ก็จะมีค้นหาสินค้าใช่ไหมล่ะ เมื่อมีสินค้าอะไรในบ้านนะ เราสามารถเอามาถ่ายได้เลย นี่ อันนี้นะ แบบนี้นะ พอเรากดโป้งเข้าไปปั๊บ มันก็จะค้นหาให้เรา ถ้าสินค้าในบ้านของคุณเนี่ย มีอยู่ใน Amazon ใช่ไหม คุณก็แค่ทำคลิปรีวิวสินค้าชิ้นนั้น และโพสต์ลง Facebook หรือ YouTube ก็ได้ โดยการแปะลิงก์ Amazon ทุกครั้งที่มีคนดูคลิปของคุณนะ และกดลิงก์สั่งซื้อนะ คุณจะได้ค่าคอมมิชชั่นหมดทุกครั้งเลย
แล้วถ้าถ่ายรีวิวเองไม่เป็นล่ะคะ
ไม่เป็นไร ใช้เทคนิค Zensei ก็ได้ ใช้แอปนี้เลยนะ ดูยินดูยินก็คือ TikTok จีนนั่นแหละ นักเรียนในคลาสของผมอะรู้เทคนิคนี้หมดแล้ว นั่นก็คือเราสามารถเอาคลิปสินค้าอะไรก็ได้จาก TikTok จีนเนี่ยมาโพสต์แล้วกินค่าคอมมิชชั่น ไม่ได้แค่ใน Amazon อย่างเดียวนะ คุณหาเงินได้ 3 เด้งเลย 1. Amazon 2. Shopee Lazada แถมถ้าเอาคลิปพวกนี้ไปโพสต์ใน TikTok นะ คุณก็ได้ค่าคอมจาก TikTok อีก
อ้าวไหนเขาบอกห้ามโพสต์คลิปซ้ำไงคะ
มันมีเทคนิคอยู่ เทคนิคลับที่นักเรียน 4,000 กว่าคนของผมเนี่ยรู้กันหมดทุกคน อยากรู้ไหมล่ะว่าเขาหาเงินกันได้เท่าไหร่ เดี๋ยวโชว์หลักฐานให้ดู นี่นะครับ รีวิวจากนักเรียนของจริงเลยเนี่ย เห็นไหมวันเดียว 20,000 กว่า วันเดียวหาเงินได้ 6,000 วันเดียว 4,900 โพสต์รีวิวทุกวันเนี่ยถึงปีหน้าก็ยังไม่หมดเลย
อยากเรียนวิชานี้อะ
ได้ เดี๋ยวสอนให้ ถ้าใครอยากเรียนอ่ะก็มาเรียนด้วยกัน จะเปิดรับในรุ่นสุดท้ายแล้วนะ รีบมา ก่อนเต็ม